ครับ เรากำลังเรียนเรื่องตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่มคือฟังก์ชันอะไรบางอย่างที่ส่งจากพวกไอ้หัวก้อยไอ้ตัวเลขอะไรพวกนี้ลงไปที่จำนวนจริง และมันเป็นตัวแทนหนึ่งเป็นตัวเลขตัวเลขได้ อย่างข้อนี้ครับ ถ้าให้ x เป็นตัวแปรสุ่มแสดงจำนวนลูกบอลสีแดงที่หยิบได้ โอเคไหมครับ x มีค่าเป็นอะไรได้มั่งครับ ศูนย์ ถูกไหม คืออะไร หยิบไม่ได้แดงเลย แต่คุณหยิบทั้งหมดสองลูก มีโอกาสเป็นอะไรดีหนึ่งหรือโชคดีหยิบได้แดงหมดเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณต้องรู้แล้วว่าตัวแปรสุ่มตัวนี้มีค่าได้ทั้งหมดสามค่า เขียนเนาะนี้เราคุยกันแล้วนะครับจำนวนสีแดงที่หยิบได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพลอตเป็นตารางหรือเป็นอะไรก็ได้มีสามค่า คุณก็จะรู้พวกฟังก์ชันแจกแจงความน่าจะเป็น บางทีเขียนเป็น x ใหญ่เท่ากับ x เล็กพวกนี้ได้หมด fx เท่ากับศูนย์บางคนเขียนห้อยอย่างนี้ก็ได้เนาะคือสิ่งเดียวกันนะครับ คืออะไร แทนว่าอะไร ทบทวนอีกทีคือความน่าจะเป็นนะ ที่หยิบ บอลแดงได้กี่ลูกครับศูนย์ลูกใช่ปะก็คือหยิบไม่ได้เลย หยิบแดงไม่ได้เลยคืออะไร ความน่าจะเป็นคือสิ่งที่คุณสนใจหารด้วยทั้งหมด ตอนนี้ทั้งหมดคุณหยิบบอลสองลูก ความน่าจะเป็นเออ sample space เป็นเท่าไหร่ครับ หยิบมั่วๆได้ เท่าไหร่สิบคูณเก้าถูกไหมถูกไหมครับ หยิบครั้งแรกสิบเนาะ ครั้งที่สองหยิบขึ้นมาเหลือเก้าลูก ข้างล่างคือสิบคูณเก้าครับ ใครงงตรงนี้เปล่า อันนี้หยิบบอลปกติเนาะ หยิบเทียลูกยังไงก็ว่าไปนะครับ ข้างบนล่ะ เวลาถ้าเขาพูดอย่างนี้นะ เขาไม่พูดอะไรเลย ให้ถือว่าลูกบอลแตกต่างกันหมด เข้าใจไหม แดงนี้อาจจะเป็นดราก้อนบอลมีดาวหนึ่งดวง ดาวสองดวง แต่สีแดงหมด เข้าใจปะอาจจะแดงมีลาย แดงลายหินอ่อน แดงเข้ม แดงชาติ แดงเลือดหมูอะไรว่าไป โอเค เพราะฉะนั้นให้ถือต่างกันหมด ถือต่างกันหมด ทั้งการหยิบไม่ได้แดงเลย แสดงว่าหยิบได้แต่สีอื่นๆ สีอื่นมีกี่ลูก เท่าไหร่ครับ หยิบสองครั้ง ห้าคูณสี่ ถูกไหมครับ ห้าคูณสี่นะ โอเคไหม เพราะนี่คือสีอื่นๆนะครับ อ่า เพราะนั้น พี เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์จบ นี่คือวิธีคำนวณ โอเค อ่า ในทำนองเดียวกันครับ ผมโจทย์ไม่ได้ถามตัวนี้เนาะ โจทย์ถามตัวนี้ครับ ต้องอ่านว่าอะไร ความน่าจะเป็นที่หยิบบอลได้แดงกี่ลูก หนึ่งลูกถูกปะ แดงหนึ่งลูกเกิดจากอะไรครับ แดงหนึ่งลูกแน่นอนเลขล่างยังเหมือนเดิมและถ้าใครจำได้ว่าเดี๋ยวเราจะมีสามเลขนี้ต้องรวมมันเป็นหนึ่งนะใช่ปะความน่าเป็นต้องรวมในหนึ่งอ่ะหยิบบอลแดงหนึ่งลูกแสดงว่าเอาแดงมาลูกหนึ่งได้กี่วิธี แดงมีกี่ลูกห้าเพราะนั้นห้าครับ โอเค เออผมคูณเลขผิดแน่เลย อ่ะอีกอันนึงอ่ะ บอลแดงหนึ่งซะอีกอันต้องไม่แดงถูกไหมครับต้องไม่แดงคือ ห้า เข้าใจใช่ปะ ห้าหลังมาจากสามบวกสองนะครับหยิบสีอื่นเพราะตรงนี้เป็น ยี่สิบห้าส่วนเก้าสิบ ไอ้เมื่อกี้คูณนะยี่สิบส่วนเก้าสิบ ถูกปะ เอออ่ะกรณีสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะเช็คเนาะผมตัดเลขผิดแน่เลยเว้ย หยิบบอลแดงได้สอง ถูกปะ เออ บอลแดงได้สองเป็นไงครับ หยิบได้แต่แดง ถูกไหมก็เป็น สิบคูณเก้าเพราะมีบอลทั้งหมดสิบหยิบขึ้นมาสิบคูณเก้าบอลแดงสองลูกได้ ห้าคูณสี่ถูกไหม บอลแดงเองคือห้า ครั้งแรกครั้งที่สองเหลือสี่ยี่สิบ เฮ้ยแต่มันรวมไม่ได้หนึ่งเดี๋ยวไอหยิบบอลแดงเท่ากับสอง ไม่มีปัญหาหรอก ตรงนี้ต้องคูณสอง เพราะอะไร แดงก่อนแดงหลังเข้าใจไหม แดงก่อนแดงหลังนึกภาพออกป่ะ สองนี้มาจากแดงก่อนหรือแดงหลัง โอ้ไหมอ่ะอันนี้ถ้าแทนปกตินะครับจะไม่ได้บอลแดงเลยก็คืออื่นๆกับอื่นๆถูกไหม ห้าคูณสี่แต่กรณีหยิบได้บอลแดงหนึ่งคุณจะแบ่งเป็นสองกรณีในที่นี้คือ แดง และอื่นๆถูกปะหรือ อื่นๆแล้วแดง โอเคไหมครับเพราะนั้นต้องคูณสองนะครับคูณสอง เพราะเลขทั้งหมดถูกต้องแล้วกลายเป็น สองในเก้าตรงนี้เป็นห้าในเก้าและตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ สองในเก้ารวมทั้งหมดเต็มหนึ่งพอดีดังนั้นข้อนี้ต้องตอบ ห้าในเก้าครับ ตัวแปรสุ่ม บทที่แล้วเราพูดถึงแล้วว่าคำนวณได้ยังไงตัวแปรสุ่มจริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ สามชนิด ชนิดแรกเรียกว่าตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องคือเป็นจุดๆจุดๆจุดๆมาเนาะ ตัวแปรสุ่มแบบที่สองคือตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องก็เจอพวกการแจกแจงปกติที่เราจะใช้กันบ่อยการแจกแจงแบบ chi square เนาะ F อะไรพวกนั้นเอาไว้ทดสอบพวกสมมติฐานอะไรพวกนั้นนะครับไปใช้ต่อเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาดูแบบไม่ต่อเนื่องก่อนครับ ไม่ต่อเนื่องคือเราดูจากผลลัพธ์ที่ออก อย่างเมื่อกี้เป็นตัวอย่างของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง เพราะเวลาเราหยิบของใช่ปะ x เมื่อกี้จำได้ไหมครับ การหยิบลูกบอลมันได้แค่ศูนย์หนึ่งสองเมื่อไหร่เป็นโดดๆอย่างนั้นเรียกไม่ต่อเนื่องนะครับ โอเค ไม่ต่อเนื่องมีการแจกแจงที่เราดูนิดนึงก็คือมีเบอร์นูลี่ ง่ายๆ เจอในเรื่องสำเร็จไม่สำเร็จ ทวินามก็น่าจะเจอเด็กๆตั้งมาสักพักแล้วเจอทั่วไป เช่น หยิบ ลูกบอลสำเร็จเหมือนกันแต่ n ครั้ง หยิบห้าครั้ง หยิบเจ็ดครั้ง เราก็ตัวแปรที่เจออีกคือปัวซองแบบไม่ต่อเนื่อง เพราะมันแสดงถึงการรอคอยของอะไรบางอย่าง เช่นสมมติคนเปิดร้านชานมไข่มุกว่าไปเนาะจำนวนลูกค้าที่มา เอ ที เอ็ม จำนวนลูกค้ารอจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน้ามออะไรแบบนี้มันจะเจออยู่ทั่วไปนะครับอ่ะเริ่มเลยเบอร์นูลี่นี่ชื่อคนเนาะเขาก็คือสนใจว่า success กับ failure แค่นั้นเลยครับสำเร็จกับไม่สำเร็จโยนเหรียญหนึ่งอันหนึ่งครั้ง ถ้าคุณสนใจว่าหัวคือความสำเร็จ ที่เหลือคือไม่สำเร็จเขามักจะแทนด้วย P คือสำเร็จเนาะ Q คือไม่สำเร็จประมาณนั้นทำไมเป็น Q เพราะมันต่อจาก P เข้าใจปะ P แล้ว Q แค่นั้นเลยอ่ะข้อนี้เบอร์นูลี่นะทำครั้งเดียวครับหนึ่งครั้งเรียกเบอร์นูลี่โอเค ง่ายๆ แค่นั้น ตัวแปรสุ่มตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเบอร์นูลี่มีสิ่งที่น่าสนใจคือค่าเฉลี่ยคือ P เพราะมันครั้งเดียวอะจำวิธีคำนวณนี้ได้ปะวิธีคำนวณคืออะไรครับ คือ E คืออะไรจำได้เนาะ E ของตัวแปรสุ่มคือมันคูณกับความน่าจะเป็นที่จะเกิดมันถูกปะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าค่าเป็นหนึ่งความน่าจะเป็นชื่อ P การไม่สำเร็จคือให้แทนศูนย์ความน่าจะเป็นคือ Q เพราะนั้นคำนวณแล้วได้ค่าเฉลี่ยคือ P เลยโอเคคำนวณได้แบบนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างส่วน variance นะครับ variance ก็คือต้องไปใช้สูตรจำได้ไหมจะเป็น e x กำลังสองลบ ex ทั้งหมดกำลังสองตามสูตรแบบนี้ e ของ x กำลังสองรู้สึกก็จะได้ p เหมือนเดิมเนาะ ex กำลังสองได้ p กำลังสองคำนวณเนี้ยประมาณนี้แล้วกันดึง p เป็นตัวร่วมออกเหลือหนึ่งลบ p เพราะฉะนั้นเปลี่ยนหนึ่งลบ p เป็น q เพราะฉะนั้น p คูณ q variance นะครับ p คูณ q อ่ะตัวอย่างคุณหยิบหยิบสินค้าหนึ่งชิ้นจากกล่องสิบชิ้น มีสินค้าปนชำรุดสี่ชิ้นเพราะคุณก็นิยามความสำเร็จคุณสนใจอะไรครับ ระวังเนาะความสำเร็จคือหยิบได้ของไม่ดีชำรุดเนาะอ่านภาษาเทียบให้ดีแล้วกันนะครับงั้น P คืออะไร สี่ในสิบถูกปะพอคุณหยิบของชำรุด Q คือที่เหลือก็คือหกในสิบแค่นั้นเลย คุณอยากรู้อะไรก็ใส่ ความน่าจะเป็นที่ได้สินค้าชำรุดก็คือ P ก็คือสี่ในสิบถ้าคุณจะคำนวณความแปรปรวนก็เอาสองเลขนี้มาคูณกัน แค่นั้น จบ ค่าของตัวแปรนะครับ คือ x เป็นหนึ่งหยิบได้คือ ศูนย์จุดสี่ คุณไม่ต้องยุ่งกับสูตรก็ได้ บอกเลยก็ได้คูณตรงๆ ศูนย์จุดสี่ ไม่มีปัญหา เนาะอันนี้ง่ายๆเพราะทำครั้งเดียว ชื่อ Bernoulli ตัวที่สองเจอบ่อยกว่าเขาเรียกว่า binomial binomial ก็คือมีสองตัวนะครับ แจกแจง ก็คือสำเร็จไม่สำเร็จแหละ แต่คราวนี้ทำ n ครั้ง n ครั้ง เพราะฉะนั้นตัว parameter จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือถามว่าอัตราสำเร็จเป็นเท่าไหร่ แล้วคุณทำมันกี่ครั้ง โอเคไหมครับ ทุกอย่างคล้ายๆเดิมนะ Bernoulli คือกรณีเฉพาะที่ n เป็นหนึ่ง binomial n เป็นอะไรก็ได้ตามใจเรานะครับ แต่พอ n เริ่มเยอะเหนื่อย เพราะว่าตัว factorial มันเยอะน่าลองดู สูตรครับ เคยเห็นตัวนี้ใช่ไหม n เลือก x ก็คือเลือกออกมาครับว่าครั้งไหนจะสำเร็จนะครับมายกตัวอย่าง แล้วค่าความค่าคาดหวังก็คือทำ n ครั้งก็เลยเอา n มาคูณเห็นไหม variance N P Q เอา n แปะเข้าไปเฉยๆอ่ามาเรื่องโยนเหรียญเหมือนเดิมอีกก็ได้นะครับ โยนเหรียญหนึ่งครั้งสามครั้งให้ x เป็นจำนวนหัวที่เกิดขึ้นจงหาฟังก์ชันความน่าจะเป็นของ x วิธีทำคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวนี้คือเป็น binomial ใช่ปะเป็นทวินาม n คือสามเพราะคุณโยนสามครั้ง ความน่าจะเป็นในการสำเร็จเนื่องจากเป็นเหรียญปกติ ถ้าไม่พูดอะไรเลยก็ครึ่งครึ่งโอเค ง่ายๆ ส่วนสูตรตัวนี้จำได้ก็ดีครับ ที่มาแล้วกัน ที่มาครับ ตัวนี้มาจากไหน เลือกว่าจะเอาครั้งไหนสำเร็จเข้าใจปะเช่น n เป็นสามแล้วคุณมีกี่สล็อตสามสล็อตโอเค คุณจะสำเร็จศูนย์ครั้งสมมตินะ สมมติ x เป็นศูนย์คืออะไรครับสามเลือกศูนย์คือไม่เลือกเลย ทุกที่เสียหมด เพราะนั้นเป็นหนึ่งถูกปะก็คืออะไรครับ failure Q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  คูณกันหมดคุณสังเกตตัวเลขด้วยก็จะเป็น P กำลัง x Q กำลัง n ลบ x ในที่นี้ n คือสาม เห็นปะเขาพยายามเขียนสูตรให้แบบมันดูกระชับ x ของเราในที่นี้เป็นศูนย์ คำนวณไปมาแล้วมันก็คือ Q กำลังสามนั่นเอง เห็นไหมการที่มาเป็นสูตรบางทีมันทำให้เขียนแบบฟอร์มมันดูกระชับมากขึ้นมีที่มามากขึ้น ถ้า x เป็นหนึ่งคืออะไรครับ ถ้าคุณคิดแบบชีวิตปกติคืออะไรเลือกมาหนึ่งที่ใช่ปะเลือกมาหนึ่งที่ว่าฉันจะเอาตรงไหนดีก็เป็นสามเลือกหนึ่ง แล้วมันเกิดจากอะไรครับสมมติตรงนี้สำเร็จที่เหลือ fail fail เนาะ fail ก็คือ คิว คิว ถูกไหมคุณก็จะเห็นเลยว่า P จะคูณอยู่หนึ่งครั้ง Q จะมีถูกคูณอยู่สองครั้ง เห็นไหมครับเพราะตัวหน้าคือการเลือกวาง เลือก อันนี้คือเลือกครับ เลือกวางความสำเร็จนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าข้างกลางหรือข้างหลังก็จะสูตรน็อตที่มา ประมาณนี้เอง โอเค อ่ะ ก็ตามนั้น ส่วนคุณจะไปคำนวณอะไรต่อค่าคาดหวังอะไรอาศัยเลยก็ได้ expectation เป็นเท่าไหร่ครับ n p ถ้า n เป็นสาม p เป็นหนึ่งส่วนสองงั้นข้อนี้เฉลี่ยแล้วได้สามส่วนสอง ก็คือ หนึ่งจุดห้า ถูกป่ะอะไรแบบนี้ ไม่งงนะ x นี่คือจำนวนนะครับจำนวนหัวที่ขึ้น แสดงว่าในการโยนสามครั้งโดยเฉลี่ยแล้วจะขึ้นหัวอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งอ้าวก็ถูกต้องเนาะ หนึ่งจุดห้า คือโยนสามครั้งอ่ะ ถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทดลองทดลองแล้วเฉลี่ยกันออกมาควรจะขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดก็คือ หนึ่งจุดห้า ครั้ง เห็นไหมทุกอย่างดู make sense ดีประมาณนั้นนะครับ ลูกเต๋าเล่นไปเล่นมาลูกเต๋าครับอยากขึ้นแต้มสองจำนวนสามครั้งจงทอดลูกเต๋าห้าครั้ง จากการทอดห้าครั้งเป็นเท่าไหร่คุณก็สังเกตแล้วอ๋อทวีนาม n เป็นห้า ถูกปะเพราะคุณโยนทั้งหมดห้าครั้ง คุณสนใจอะไรอยากขึ้นสามครั้ง ความสำเร็จคือสาม x เป็นสามเห็นยัง ก็ค่อยดูเนาะลูกเต๋าปกติจะขึ้นแต้มสองได้เมื่อไหร่คุณต้องแบ่งให้ได้แค่สองกรณีการขึ้นแต้มสองเป็นได้แค่หนึ่งในหก เพราะเต๋าหกหน้าปกติแต้มสองถือเป็นหนึ่งวิธีแสดงว่านี่คือความสำเร็จ ถ้าโยนขึ้นแต้มอื่นเรียกไม่สำเร็จก็เป็นห้าส่วนหกถูกปะขึ้นแต้มอื่นไม่เอาพอคุณระบุเป็นสัญลักษณ์ได้หมดแล้ว ที่เหลือก็คำนวณสูตรหรือกดเครื่องหรือเปิดตารางก็ได้ครับ นะถ้าเขามี โอเค โอเค ตัวต่อไปครับ ลูกบอลก็คล้ายๆกันนะครับ อืม ลูกบอลก็คล้ายๆกัน แต่มันจะเริ่มมีปัญหาตอนเยอะหรือน้อย เช่นอ่ะ มักจะเจอนะครับคำว่าอย่างน้อยหนึ่งคือคิดยังไงครับ ทั้งหมด ลบ อย่างน้อยหนึ่งคือลบกรณีที่ไม่ได้คืออะไรศูนย์กับศูนย์ออกถูกปะศูนย์ออกครับ ก็จะชัดเจนเลย ทั้งหมดลบศูนย์ออก ตัวอย่าง เพราะเวลาคุณหยิบลูกบอลเอ่อแป๊บหนึ่งนะครับคำว่าอย่างน้อยหนึ่งทำไมถึงทำวิธีนี้จะดีกว่า เหตุผลเพราะ ถ้าคุณคำนวณตรงเหนื่อยไหมเนี่ย คุณเข้าใจไหมมันมีทั้งหมดได้เท่านี้วิธีนะครับหกแบบ เห็นปะโจทย์เขาถามห้าแบบ เฮ้ยทำตรงมันยาก เพราะนั้นทำไง หักไอ้นี่ออก ใช่ป่ะ นี่คนมาทำตรงเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ทำตรงครับ คุณต้องคูณเลขทั้งห้ารอบ แต่ถ้าคุณทำตรงข้าม เอาหนึ่งมาลบออกค่าเท่ากัน คุณก็เปรียบเทียบแล้วกัน คุณชอบแบบไหน เออ คะแนนเท่ากันเนาะ ถ้าง่ายจะดีกว่านะครับ ไม่ใช่นักกีฬาเนาะ ยิมนาสติกกระโดดท่ายาก คะแนนสูงตัวคูณไม่ใช่นะครับ อะไรง่ายๆคณิตแล้วมันได้ผลลัพธ์เดียวกันก็โอเค ถ้าเจอนะครับ อย่างน้อยนะ ลบวิธีตรงข้ามออก เพราะโดยทั่วไปไอ้คำว่าอย่างน้อยคือมันจะนั่นแหละ เนี่ยเนี่ยเหมือนวิธีทั้งหมดคุณลองคิดถึงภาพนะครับ นี่คือค่าทั้งหมดที่เป็นไปได้ และโจทย์เขาถามว่าอย่างน้อย ตรงนี้คุณเป็นไงเฮ้ยมันนั่งบวกทางขวามันยาก ผมเลยทำอะไรแทน ตรงนี้จะเท่ากับหนึ่งลบไอ้นี่ เข้าใจครับว่าง่ายกว่าเยอะ เข้าใจเนาะเพราะทั้งหมดต้องรวมเป็นหนึ่ง ถ้าคุณไม่รู้ว่าแถวนั้นคุณต้องทำเยอะ คุณมาแอบหาช่วงเล็กๆตรงนี้แล้วไปลบออกง่ายกว่ามั้งโอเคไหมครับ มันต้องมีเหตุผลบ้าง เออ ของยากก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ เจอเยอะนะครับ นี่ก็ชอบไหม ข้อสอบปรนัยห้าข้อ สี่ตัวคำตอบ ในกอตอบโดยการเดาทุกข้อ อย่าทำนะครับ เป็นตัวอย่างพูดมาว่าอย่าทำ เราต้องอะไรครับ educated guess เดาแบบมีหลักการใช่ไหมตัดช้อยนี้บ้าง ช้อยนี้บ้างแล้วเพิ่มความน่าจะเป็นที่คุณจะทำได้นะครับ โอเคอ่ะสมมุติในกอเงี้ยเดาผ่านคุณคิดว่าห้าข้อถ้าทำถูกอย่างน้อยสามข้อผ่านเขาจะผ่านไหม อ่ะวิธี เป็นตัวแปรทวินามแน่นอน มีห้าข้อ n เป็นห้าครับ โอเค อย่างน้อยสามแสดงเขาต้องการอะไร x มากกว่าเท่ากับสามถูกไหมเออ ความน่าจะเป็นที่ถูกเนื่องจากเขาเดานะครับ โอกาสคือหนึ่งในสี่โอกาสไม่ถูกคือสามในสี่นี่คือชีวิตไม่จริงนะ ชีวิตจริงโอกาสถูกของเราจะมากกว่านี้เยอะ เพราะเรามีความรู้นะ โอเคป่ะถ้าคุณเดินเข้าแบบหัวว่างเลยก็ประมาณนี้เลยครับอ่ะทำไงสามสี่ห้าเป็นต้นไป การที่เขาจะถูกใส่ทวินาม x เป็นสามโอเคคำนวณเลขนี้คือตัวแทนของถูกสามข้อ ถูกสี่ข้อจริงยิ่งยากขึ้นมาอีกนะครับ และถูกห้าข้อคุณสังเกตการยกกำลังโอเคสรุปถ้าเขาเดินเข้าห้องสอบแบบหัวว่างเปล่า เขาจะมีโอกาสผ่านแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถูกไหมศูนย์จุดหนึ่งแต่คนชอบพวกนี้ โอกาสที่เขาจะหายจากโรคชนิดหนึ่งคือ ศูนย์จุดสี่ ถ้ามีคนไข้เป็นโรค สิบห้า คน มีโอกาสที่หายตั้งแต่ สามถึงห้า เพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วว่านี่คือมีเรื่องทวินามเพราะอะไร หายกับไม่หาย โอเค มีโอกาสสำเร็จกับไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเป็นทวินามแน่ๆ โอเค x รับค่าได้ตั้งแต่เท่าไหร่ ก็มีคน สิบห้า คน x ก็เลยมีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบห้า การที่ x เป็น ศูนย์ แสดงถึงอะไรครับ ไม่มีใครหายเลย สิบห้า คืออะไร หายดีหมดทุกคน p คืออะไร ความน่าจะเป็นที่เขาจะหายใช่ป่ะ หายจากโรคป่วยนี้นะครับ Q คือที่เหลือ ศูนย์จุดหก เขาถามว่าความน่าจะเป็นที่มีคนหายตั้งแต่ สามถึงห้า คน มีโอกาสเท่าไหร่ คุณก็รู้ว่าคำนวณสาม คำนวณสี่ คำนวณห้า แล้วจับบวกกันธรรมดานะครับ ใส่สูตรยกกำลังเนี่ยคุณก็เริ่มเห็นแล้ว ถ้าไม่มีเครื่องเลขเลิกคุยเลยนะครับ ศูนย์จุดหก กำลัง สิบสอง ไม่ไหวหรอก โอเคปะเครื่องเลขช่วยได้นะ ก็จิ้ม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 แล้วกดทีเดียวไปเลยต่อ ศูนย์จุดสามเจ็ดหกหนึ่ง ก็คือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีคนหายอยู่ในช่วงนี้ การแจกแจงแบบปัวซอง พวกนี้คือชื่อดัง ชื่อดังเพราะแทนเรื่องอะไรผมจะถามเหตุผลนะครับ เอาความเข้าใจด้วยนะ คืออะไรครับจำนวนครั้งที่มีคนโทรเข้ามา อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราสนใจ โอเคไหม หรือจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคำที่พิมพ์ผิดในหนึ่งหน้าจำนวนเม็ดเลือดแดงถ้าทุกอย่างตัวแปรสุ่มนะครับ คือมันควรมีประมาณเท่าไหร่เรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลย ในช่วงเวลาหนึ่งหรือบริเวณหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะเวลาเขาส่องดูมันก็เป็นแค่โซนเล็กๆแล้วคำนวณย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เออ มันก็มีวิธีของมันนะครับ โอเคเนาะ โอเค ตัวนี้นะครับ ปัวซองมีพารามิเตอร์เดียวคือ lambda lambda คือค่าเฉลี่ย สูตร e กำลังลบ lambda lambda กำลัง x ส่วน x factorial เมื่อไหร่เกี่ยวกับธรรมชาติจริงๆ e ตัวนี้จะมา เพราะ e คือจำนวนธรรมชาติเนาะโอ้เนาะมันอยู่ทั่วไปนะครับ ใน calculus คุณก็เจอมันบ่อยอยู่ log ln เนาะเออ e พวกนี้นะครับ โอเค lambda คือค่าเฉลี่ยเนาะ ปัญหาของข้อพวกนี้มักจะเจอตอนค่าเฉลี่ยไม่เท่ากัน คุณต้องปรับให้มันถูกต้อง ค่าความแปรปรวนง่ายสุดๆ lambda ค่าความเขาเรียกอะไรนะ ค่าเฉลี่ย ค่าความแปรปรวน ค่าคาดหวังเท่ากันหมดเลยครับ lambda เดียว โอเค lambda เป็นทุกอย่างเนาะ อ่ะ ยกตัวอย่าง แล้วเหมือนเดิมของพวกนี้จริงๆก็คำนวณยากกดเครื่องก็เหนื่อยครับ สังเกตด้วยนะ x ตัวนี้ไปได้ไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุดเลยนะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ เช่นจำนวนคำที่พิมพ์ผิดในหนึ่งหน้า อาจจะมีได้ตั้งแต่ไม่ผิดเลยใช่ปะผิดหนึ่งผิดสองผิดสามจนถึงผิดมันห้าสิบคำแปดร้อยหกสิบเจ็ดคำก็ได้เพราะคุณไม่รู้หน้าหนึ่งมันเท่าไหร่โอเคปะเป็นไปได้เยอะเพราะใน x ตัวนี้จะวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับทำให้การคิดตรงข้ามมันมีความสำคัญเยอะมาก เพราะขานี้มันไปไม่สุดอ่ะเข้าใจป่ะผมเขียนทะลุออกไปเลยก็ยังได้นะครับอ่ะตัวอย่างเนี่ยสำรวจจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยเฉลี่ยสี่ครั้งปั๊บต่อสัปดาห์ ระวังเรื่องหน่วย สัปดาห์ เขาสนใจสัปดาห์เพราะฉะนั้นตรงนี้แลมด้าสี่โอเค ค่าที่เขาต้องให้มานะครับพารามิเตอร์ แต่ถ้าคุณไม่รู้ค่านี้ เดี๋ยวเราไปทำโซนหลัง เราจะหาค่าพวกนี้ออกมาได้โดยวิธีพวกสถิตินะครับ โอเคปึ๊บ รู้เลยว่าถ้ามีของแบบนี้ปวดสอง ไม่ใช่โยนบอล ไม่ใช่ทวินาม ไม่มีจำนวนครั้งทั้งหมด โอเคเนาะ ปวดสองนะครับ โอเค ให้ x เป็นจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่อสัปดาห์ เห็นไหมหน่วยสัปดาห์หมด ส่วนฟังก์ชัน ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวน่าจะมีไว้ให้เนาะ ไม่ซีเรียสนะครับ ค่าตัวแปรเป็นได้ตั้งแต่ศูนย์คืออะไร ไม่เกิดเลย หนึ่ง สอง สาม ไปได้เรื่อยๆ ห้าสิบครั้งก็เป็นได้เนาะ แปดพันหกร้อย ครั้งก็ได้ มันขึ้นกับว่าคุณจะดูช่วงเวลาแค่ไหน แลมด้าคือสอง โจทย์กำหนด เออ แลมด้าสอง แลมด้าเขียนผิดนะ x เท่ากับสองครับ แลมด้าข้อนี้สี่นะครับ แลมด้าสี่ สังเกตก็ถูกนะ แลมด้าคือตัวที่อยู่ตรงนี้นะ ยกกำลังกับข้างล่าง ยกกำลังกับข้างล่างเป็นสี่นะครับ กดเครื่องเลขตำแหน่งเดียวออกมาได้หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่หกห้า คือความน่าจะเป็นที่เกิดอุบัติเหตุสองครั้งคำนวณได้แบบนี้ครับ ใครมันถามไหมก็ อืม การที่ lambda เป็นสองมันความหมายว่า อืม โดยเฉลี่ยแล้วมันเอ้ย lambda เป็นสี่ก็คือเฉลี่ยแล้วเป็นสี่ถ้าคุณเดี๋ยวต่อไปได้เห็นพวกลักษณะของกราฟตัวนี้ มันจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องแหละเนาะแต่ภาพมันจะเป็นเบเบ้เวาๆโค้ง E ตรงนี้น่าจะแถวแถว lambda สี่ก็คือประมาณสี่ครั้งสูงสุด อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะน้อยลงไปโอเคเออเพราะเมื่อ lambda เปลี่ยนกราฟมันจะเปลี่ยนอ่ะอันนี้เราพูดถึงก็คือกรณีที่อะไรครับ x เป็นศูนย์คือโดนยิงไม่โดนเลยก็ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดสี่ครั้งใช่ป่ะกับอีกการหนึ่งคือความน่าจะเป็นที่โดนหนึ่งครั้งนะครับไม่เกินหนึ่งทีถ้าคุณไม่คิดสูตรมันมีการยิงสี่ครั้งอ่ะเพราะคุณก็ต้องไม่รู้ว่าสำเร็จจะอยู่ตรงซ้ายกลางหรือขวาสี่เรื่องหนึ่งถูกไหมสี่เรื่องหนึ่งก่อนเลือกมาหนึ่งตำแหน่งแล้วคุณก็ใส่ความสำเร็จไปหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ความไม่สำเร็จสามครั้งซึ่งคำนวณตัวนี้รู้สึกจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก หรือเปล่าใช่ป่ะกับอีกการหนึ่งคือศูนย์จุดถ้าผมจำไม่ผิดห้าใช่ป่ะนั่นแหละศูนย์สองห้าหกโอเคแล้วจับบวกกันตุ้มก็เลยเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ดสอง ซึ่งมันมีตามช้อยตัดแค่นี้ก็ตอบคำว่าปัวซองประเด็นคือ lambda คือค่าเฉลี่ยจำได้หรือเปล่า ex จะเท่ากับ lambda เช่นข้อนี้เขาให้ lambda เขาไม่พูด lambda นะเขาบอกเฉลี่ยเช่นผมบอกว่าเฉลี่ยผิดผิดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปด ต่อหน้าเห็นยังพอผมถามใหม่ในนั้นคือต่อสิบหน้าคุณก็ต้องแปดคำต่อสิบหน้าใช่ไหมถ้าเป็นร้อยหน้าเป็นไงครับก็ต้องแปดสิบเห็นยังมันจะขึ้นเป็นประมาณนี้หมดเพราะนั้นขึ้นว่าโจทย์คุณคุยเรื่องอะไรถ้าโจทย์คุณคุยในระดับนี้ lambda คือแปดสิบเข้าใจป่ะถ้าโจทย์เมื่อกี้คุยในเรื่องสิบหน้า lambda คือแปดเพราะ lambda มันจะเปลี่ยนตามหน้าโอเคหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเขาบอกว่าสมมติอุบัติเหตุเกิดประมาณสองครั้งต่อสามสิบนาทีในทุกๆครึ่งชั่วโมงจะมีอุบัติเหตุสองครั้งสมมตินะแต่ถ้าเกิดวันนั้นเขาบอกว่าเขาสังเกตอยู่ทั้งหมดสี่ชั่วโมงจะมีอุบัติเหตุทั้งหมดกี่ครั้งครับ สิบหก ถูกไหม เพราะคุณคูณ สิบหก เข้ามา เอ้ย คูณ แปดป่ะ ถูกไหม ฝั่งนี้ก็เลยคูณ แปด ด้วย เพราะมันจะเป็นสเกลเดียวกัน เพราะ lambda คือดูหน่วยด้วย เข้าใจใช่ปะดูหน่วยด้วยอ่ะถ้าผมสังเกตทั้งวันเลย ต่อวัน ผมเปลี่ยน สามสิบ นาทีเป็นต่อวัน เป็นไงครับ เอาอะไรคูณ สี่สิบแปด คูณใช่ไหม เพราะหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกปะหนึ่งชั่วโมงมีสองครึ่ง ก็รวมทั้งหมดเป็น สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเป็น เก้าสิบหก ครั้งในหนึ่งวัน lambda คือ เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นเขาถามว่าค่าเฉลี่ยของตัวแปรนี้ต่อวันในจำนวนวันตอบ เก้าสิบหก เพราะเท่ากับ lambda เลย ถ้าเป็นข้อนี้ e ถ้าเขาคุยในเรื่อง สี่ ชั่วโมงก็เป็น สิบหก โอเค ถ้าเขาถามเรื่อง e ของถ้าเกิดเขาสนใจปัวซองแบบ สิบห้า นาทีใช่ปะมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ หนึ่งแค่นั้นเอง โอเคไหม ต้องปรับตามหน่วยเวลา หน่วยปริมาตร หน่วย area เข้าไป โอเค